หากต้องการถามคู่สนทนาถึงอาชีพที่เขาทำอยู่ เรามีที่ใช้กันอยู่ทั่วไปอยู่สองแบบค่ะ
Was machen Sie? Was sind Sie von Beruf?
คุณทำงานอะไรหรือมีอาชีพอะไร แล้วเราก็จะตอบว่าอย่างนี้นะคะ
Ich bin von Beruf. Ich arbeite als
ฉันทำงานเป็น หรือฉันมีอาชีพเป็น ทีนี้เรามาลองดูดีกว่าค่ะว่าเรามีอาชีพต่างๆ อาชีพอะไรบ้าง
Lehrer, Lehrerin.
ครูอาจารย์
Arzt, Ärztin.
คุณหมอ
Polizist, Polizistin.
ตำรวจ
Sekretär, Sekretärin.
เลขานุการ
Sänger, Sängerin.
นักร้อง
Politiker, Politikerin.
นักการเมือง
Kellner, Kellnerin.
พนักงานเสิร์ฟ
Koch, Köchin.
พ่อครัวแม่ครัว
Musiker, Musikerin.
นักดนตรี
Verkäufer, Verkäuferin.
พ่อค้าแม่ค้า เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาทำอาชีพอะไร หากต้องการถามว่าเขาทำงานที่ไหน หรือทำงานกับบริษัทอะไร เราจะถามต่อไปว่า
Bei welcher Firma arbeiten Sie?
คุณทำงานที่ไหน หรือกับบริษัทอะไรครับคะ เวลาเราตอบนะคะ ก็จะตอบว่า
Ich arbeite bei.
ฉันทำงานที่บริษัท แล้วก็ใส่ชื่อบริษัทเข้าไปนะคะ